สวัสดีครับนักศึกษาคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองที่สิบนะครับเป็นการทดลองสุดท้ายแล้วนะครับคือเรื่องอัตราเร็วของคลื่นเสียงนะครับซึ่งในการทดลองนี้นะครับมีวัตถุประสงค์อยู่หนึ่งข้อนะครับก็คือเพื่อหาอัตราเร็วของเสียงนะครับที่อยู่ในอุณหภูมิห้องนะครับนะ ซึ่งนะครับนะทฤษฎีคร่าวๆก็คือนะครับเสียงของ เสียงเป็นคลื่นชนิดหนึ่งเนาะนะครับจะเป็นคลื่นที่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับนะซึ่งเมื่อเสียงเดินทางนะครับในตัวกลางนะครับอัตราเร็วของเสียงจะมีค่าต่างกันนะครับขึ้นอยู่ตัวกลางขึ้นอยู่กับชนิดของตัวกลางแล้วก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของตัวกลางด้วยนะครับในที่นี้นะครับของเราเป็นตัวกลางที่เป็นอากาศนะครับสำหรับการทดลองนี้นะครับซึ่งอากาศนะครับจะมี ความเร็วของเสียงหรืออัตราเร็วของเสียงนะครับนะจะมีค่าขึ้นกับอุณหภูมิของอากาศขณะนั้นนะครับเป็นไปตามสมการนะครับนะ V เท่ากับสามสามหนึ่งบวกกับ ศูนย์จุดหก คูณกับอุณหภูมิที่เป็นองศาเซลเซียสนะครับนะอันนี้ในคู่มือให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะนะครับอันนี้เป็นทฤษฎีคร่าวๆนะครับซึ่งเราจะทำการทดลองเพื่อนะครับนะศึกษาอัตราเร็วของเสียงนะครับในอากาศ นะครับว่าเป็นไปตามทฤษฎีไหมนะครับ ทีนี้ในการทดลองของเรานะครับจะมีอุปกรณ์นะครับประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นนาฬิกาจับเวลานะครับชุดจับเวลาซึ่งประกอบไปด้วยนะครับหัวโผบสองฝั่ง นะครับหัวโผบรับสัญญาณเสียง นะครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นเริ่มจับเวลานะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็น หยุดเวลา นะครับหัวโผบรับสัญญาณเสียงนะครับอันที่สองก็คือตัวนี้นะครับไม้เมตรสำหรับวัดระยะทาง นะครับ อันที่สามก็คือนะครับตัวนี้เป็นเครื่องกำเนิดเสียงนะครับของเราจะเป็นแบบไม้กระทบกันนะครับทำให้เกิดเสียง นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์นะครับที่เราใช้ทดลองในส่วนของการทดลองนะครับเราจะต้องบันทึกอุณหภูมิของห้องก่อนนะครับว่าอุณหภูมิของห้องตอนนี้นะครับมีอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูในกราฟิกนะครับว่าตอนนี้อุณหภูมิห้องเท่าไหร่นะครับซึ่งเราจะเอาอุณหภูมิห้องไป คำนวณหาอัตราเร็วของเสียง ในอากาศขณะนี้จริงๆแล้วควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับเราจะบันทึกไว้เป็นค่าจริง นะครับทีนี้นะครับในการทดลองของเรานะครับเราทำการทดลองหาอัตราเร็วของเสียงนะครับที่เกิดขึ้นโดยใช้นาฬิกาจับเวลานะครับเมื่อเราเคาะสัญญาณนะครับโดยใช้ไม้ตัวนี้นะครับเป็นตัวทำให้เกิดเสียงนะครับ เสียงเดินทางผ่านโพรบตัวแรกนะครับจะทำให้นาฬิกา นะเริ่มสตาร์ทนะครับนะ และเมื่อเดินทางไปถึงโพรบตัวที่สองนะครับนะก็จะทำการหยุดเวลาไว้นะครับเราก็จะได้เวลาในการเคลื่อนที่ของเสียงจากตำแหน่งโพรบตัวแรกไปยังตำแหน่งโพรบตัวที่สอง นะครับนะซึ่งเรากำหนดระยะไว้แล้วนะครับตรงนี้นะในการทดลองของเรานะครับจะทำการทดลองโดยนะครับนะกำหนดระยะทางนะครับ S ตรงนี้เริ่มต้นที่หนึ่งเมตร นะครับนะเริ่มต้นที่หนึ่งเมตรจากนั้นให้ทดลองนะครับโดยการเคาะนะครับเพื่อให้เกิดเสียงแล้วจับเวลาในการเคลื่อนที่ของเสียง นะครับสามครั้งเพื่อ ลดความคลาดเคลื่อน นะครับแล้วก็หาค่าเฉลี่ยเป็นเวลาที่เสียงใช้เคลื่อนที่จากนั้นก็ไปคำนวณหาอัตราเร็วของเสียง นะครับนะ ต่อไปเราก็ทำการ ขยับนะครับนะหัวโผล่เข้ามานะครับเพื่อ นะให้ได้ระยะทาง ศูนย์จุดเก้า เมตร นะครับเราจะลดลงทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ ศูนย์จุดเก้า เมตรแล้วก็ทำให้เกิดเสียงสามครั้งเหมือนกันนะครับทำสามครั้งเฉลี่ย นะครับ แล้วก็ขยับลงไปเรื่อยๆนะครับทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรจนถึงระยะ ศูนย์จุดสี่ เมตรนะครับ ซึ่งผลการทดลองนะครับทั้งหมดเดี๋ยวผมจะขึ้น กราฟิกให้ดูนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปวิเคราะห์นะครับตอนนี้ผมจะทดลองให้ดูหนึ่งครั้งนะครับนะว่านะครับ นาฬิกาตัวนี้จะจับเวลาได้ประมาณเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมใช้ระยะก็คือ อ่า ศูนย์หนึ่งเมตรนะครับระยะหนึ่งเมตรนะครับเปิดก่อนนะครับเปิดก่อน อ่านะครับผมจะเริ่มเคาะนะครับนะ นะครับสังเกตว่านะครับเมื่อเราเคาะนะครับตัวนาฬิกามันจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับนะเพราะว่าเสียงนะตัวโพรบตัวนี้ดีเทคเสียงได้นะครับจะส่งสัญญาณไปที่นาฬิกาเพื่อบอกว่าให้เริ่มจับเวลานะครับแล้วเมื่อโพรบตัวที่สองจับสัญญาณเสียงได้มันก็จะสั่งนะครับเข้ามาที่นาฬิกาบอกว่าให้หยุดเวลานะครับนาฬิกาของเรามีความละเอียดนะครับนะ ในหน่วยของ millisec นะครับ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้หน่วยเป็น millisec นะครับนะ millisec มิลลิก็คือสิบกำลังลบสามนะครับแล้วก็ละเอียด ตรงนี้ทศนิยมสองตำแหน่ง นะครับตัวอย่างที่ผมทำได้ตัวนี้นะครับอ่านค่าได้ตัวนี้ก็คือ สามจุดสามเจ็ด millisec นะครับเวลาบันทึกนะครับไอตัว millisec ให้เราเปลี่ยนเป็นสิบกำลังลบสามเนาะนะครับคูณสิบกำลังลบสามเพราะฉะนั้นเวลาบันทึกก็คือ สามจุดสามเจ็ด นะคูณสิบกำลังลบสามวินาที นะครับนะอันนี้เสร็จแล้วก็กด reset นะครับกด reset ก็จะกลับเข้าสู่ เลขศูนย์เหมือนเดิมนะครับพร้อมที่จะทำการทดลองต่อไปนะครับครั้งที่สองเพราะนะครับครั้งที่สองผมได้ สามจุดสองหก millisec นะครับ Reset ครั้งที่สาม เคาะนะครับครั้งที่สามได้ สี่จุดหนึ่งสอง นะครับสังเกตว่าค่าแต่ละครั้งจะไม่เท่ากัน นะครับเนื่องจากมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง นะครับแต่ให้เราทำสามครั้งแล้วก็เฉลี่ย นะครับหาค่าเฉลี่ยเพื่อลดความคลาดเคลื่อนลง นะครับ ให้เรานะครับนะ ต่อไปเราก็จะลดนะฮะระยะลงนะครับโดยการเคลื่อนนะครับตำแหน่งโพรบนะครับ ทีละ สิบเซนติเมตรหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับเลื่อนตำแหน่งโพรบไปเสร็จแล้วก็เคาะ นะครับลืม reset นะครับ นะครับแล้วก็ดูเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของเสียงนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับจนครบ ตำแหน่งคือจนถึงตำแหน่ง ศูนย์จุดสี่ เมตร นะครับนะข้อมูลผมจะขึ้นให้นะครับทั้งหมดแต่นักศึกษาจะต้องเอาไปวิเคราะห์ต่อเองนะครับนะซึ่งการวิเคราะห์ก็มีในตารางให้แล้วนะครับว่าทำยังไงบ้าง นะครับ จากการวิเคราะห์เสร็จนะครับก็ให้นักศึกษานะครับเขียนกราฟนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง ระยะทางกับเวลาเฉลี่ยที่ใช้นะครับซึ่งเราเฉลี่ยกันสามครั้งนั่นแหละนะครับ เขียนกราฟได้ความสัมพันธ์ของกราฟหาความชันของกราฟจากนั้นก็นำความชันไปหาเปรียบเทียบนะครับเพื่อหาความเร็วหรืออัตราเร็วของเสียงในอากาศขณะนั้น นะครับ จากนั้นก็ให้นักศึกษานะครับนำข้อมูลที่ได้ไปหาความคลาดเคลื่อนนะครับความอัตราเร็วของเสียงที่ได้ไปหาความคลาดเคลื่อนนะครับว่าคลาดเคลื่อนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็สรุปและวิจารณ์ผลการทดลอง ตอบคำถามท้ายการทดลองให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับการทดลองนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับขอให้นักศึกษาทุกท่านโชคดีตลอดทั้งการทดลองทั้งสิบแลบนะครับ